สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีเรื่องอยากจะมาเล่านิดนึงนะครับ <laughs> นิดนึงอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยมี progress ของ การพัฒนาภาษาอังกฤษของผมมาเล่าให้ฟังวันนี้ วันนี้ผมหลังจากสอบเสร็จ ตอนนี้ผมสอบ final ของเทอมแรกเสร็จแล้ว ก็เลย พักผ่อนนะครับ ผมใช้วิธีการพักผ่อนโดยการดู Fast and Furious 3 นะครับ ตอนแรกกะจะดูเรื่องอื่นเลยครับกะจะดู Alice in Borderland นะครับ ก็คือรอมานานน่าจะเป็นปี รู้สึกว่าเป็นปีเลยที่ภาค 2 กับภาค 1 เอ้ยทุยภาค 2 กับภาค 3 มันต่าง มันห่างกันใช่ไหม สุดท้ายเลื่อนๆไปเลื่อนๆมาได้ Fast and Furious นะครับ เพราะว่าจำได้ว่าโอเค อ๋อตอนแรกมันขึ้นมาก่อน Fast and Furious เป็นภาคไม่รู้ภาคไหนละอ๋อเป็นภาค 5 ขึ้นมาเออแล้วก็จำได้แบบโอ้ภาค 5 นี่แม่งโคตรมันเลยนะ ไปดูแล้วแบบมันลากตู้เซฟใช่ปะโคตรมันมันจริงนะครับ แล้วผมก็เคยได้ยินว่าแบบเออ Fast and Furious มันถ้าภาคก่อนๆมันทำได้ดีกว่านี้แบบ คือภาคหลังๆมันเหมือนมันทิ้งความเป็นเอกลักษณ์นะไม่รู้เอกลักษณ์หรือเปล่าเป็นลักษณะของการดำเนินเรื่องที่แบบมันหายไปแล้วในภาคหลังๆหลังๆก็เลย ย้อนกลับไปดูนะครับ แต่มันเป็นภาคที่โอเคผม เคยฟังเพลงมานานแล้วนะครับ ทุกคนหลายๆคนแบบ น่าจะเคยฟังแหละเพลง Tokyo Drift นะครับเพลงโคตรมันนะครับเป็นเพลงที่เขาบอกว่าอย่าเอาไปเปิดเวลานั่งรถอย่าเปิดเพลงนี้นะครับเพราะว่าคนขับแม่งจะแบบอะไรอะดรีนาลีนพุ่งหรือที่อะไรอย่างอะไรมันจะแบบเบียวขึ้นมานะเบียวเป็นนักแข่งนะครับ drift อะ drift ไม่รู้เรียกนัก drift นักอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือจะขับแบบขับเร็วขึ้นมาเลยอะไรประมาณนั้นนะความมั่นใจจะพุ่งขึ้นมาเต็มเปี่ยม ประมาณนี้นะครับผมก็เลยเลือกเป็น Fast ภาค 3 นะครับผมไม่เคยดูนะครับแต่ว่าเคยฟังเพลงอะไรพวกนี้ผมปกติต้องเล่า ย้อนนิดนึงก็คือ Fast and Furious ก็คือภาคแรกที่ผมดูคือเป็นภาค 7 เลยนะครับเพราะตอนนั้นไปดูหนังในโรงครั้งแรกนะครับครั้งแรกเป็น Fast and Furious ภาค 7 นะครับผมจำได้ว่าโอเค มันมีตอนเด็กมากๆครับประมาณช่วงประถมมันจะมี คนขายหนังสือเข้ามาที่โรงเรียนนะครับแล้วเขาก็จะมีของแถมนะครับของแถมเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กๆสนใจนะครับที่จะซื้อหนังสือ ก็ถ้าจ่ายเงินซื้อหนังสือก็จะได้ของแถมนะเป็นหนังนะครับ หนังอะไรหนังเถื่อนนะครับ <laughs> ผมจำได้แบบเอ้ยเพื่อนแม่งแบบเฮ้ยมี Fast ด้วยว่ามีหนัง Fast and Furious ด้วยว่ะผมก็แบบ เอ้ยโอ้จริงเหรอมีโอ้ยมี Fast ด้วยยิดแค่อะไรพวกนี้แต่จริงกูไม่ใช่รู้ว่าเหี้ยว่าหนังเหี้ยอะไร <laughs> แต่แบบแม่งชื่อแม่งเท่ดีนะครับ พอพูดว่าแบบเอ้ยเรารู้จักด้วยนะอะไรเงี้ยมันดูเท่ <laughs> แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยกูไม่ใช่รู้นะหนังเหี้ยอะไรนั่นแหละครับก็เลยแบบพอเห็นว่า Fast 7แม่งเข้าโรงเอ้ยผมก็จำไปแบบผมก็จำได้ว่าแบบเอ้ยจำได้ว่าชื่อนี้เพื่อนเคยพูดกันแม่งเป็นหนังที่แบบถ้าชายชาตรีดูกันแล้วแม่งเท่เว้ยก็เลยชวนพ่อไปดูนะครับก็ได้นั่งดู ก็ประทับใจแล้วก็ มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น Paul Walker ด้วยใช่ไหมแบบตอนนั้น Paul Walker เสียนะครับก็มีการทำ CG หน้า Paul Walker มาผมก็นั่งฟังแต่ See You Again แล้วก็ หลังจากที่ดูเสร็จก็ฟังเพลง See You Again จนแบบว่าโอ้โห ฟังทุกวันนะครับฟังทุกครั้งน้ำตาไหลทุกครั้งนั่นแหละแบบโคตรอินนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับ กลับมาที่วันนี้นะครับที่ดู Fast 3นะครับ ประทับใจมากสุดยอดสุดๆนะครับผมต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ผมพยายามทำให้ตัวเองมีสมาธิยาวขึ้นนะครับโดยการ ฝึกทำอะไรต่างๆที่แบบ ไม่ได้แบบปุบปับปุบปับนะครับเช่นดูคลิปดูอะไรพวกนี้ดูคลิปแบบปัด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 อันนี้จะพยายามไม่ดูนะครับแทบไม่ดูเลยหรือไม่ดูเลยแหละนั่นนะครับเพราะว่าช่วงนี้สอบด้วย <laughs> ก็ไม่ดูเลยแล้วก็พยายามนั่งโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ ได้นานๆนะครับเช่นอ่านหนังสือ ไม่ก็ดูคลิปนะครับเช่นคลิปยาว10นาที20นาทีพวกนี้ก็จะพยายามไม่กดข้ามไม่กดเร่งไม่ทำอย่างอื่นนะครับโฟกัสแต่คลิปประมาณนั้นครับก็ จากการฝึกครั้งนั้นนะครับผมก็ลองมาดูหนังนะครับเมื่อก่อนถ้าเปิดหนังดูเนี่ยแบบว่ามือไถมือถือไปด้วยแล้วก็ดูหนังไปด้วยไถมือถือไปด้วยสักพัก เขาเรียกว่าอะไร หมดแรงนะครับแล้วก็ปิดหนังไปประมาณนั้นนะครับส่วนมากจะจบแบบนี้เมื่อก่อนนะครับดูทีวีก็เหมือนกันเปิดทีวีแล้วก็ มือก็ไถมือถือไปไถมือถือไป สุดท้ายก็ปิดนะครับดูไม่จบโอเคประมาณนั้นมันส่วนมากมันจบแบบนั้นนะครับช่วงนี้ก็ พอฝึกสมาธิให้ตัวเองยาวขึ้นโอเคนั่งโฟกัสได้เลยนะครับนั่งใน Amazon นั่งดู ดูจนจบเลยนะครับ ก็สุดยอดนะครับแถมไม่ได้ดูแบบภาคไทยหรือว่าดูซับไทยด้วยนะครับดูภาคอังกฤษตอนแรกว่าจะดูภาคอังกฤษแล้วไม่เปิดซับด้วยนะครับดูไปดูมาสักนิดนึงก็แบบ คือมันกลัวนะครับกลัวว่าถ้าเราเปิดซับด้วยเราจะไปโฟกัสซับไตเติลมากเกินไปเดี๋ยวเราจะดูหนังไม่สนุกนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าผมดูคลิปของฝรั่งอะไรพวกนี้ 10-20 นาทีผมจะ ไม่เปิดซับนะครับถ้าฝรั่งไม่เขียนซับมาในวิดีโอผมก็จะพยายามไม่อ่านนะครับพยายามฟังอย่างเดียวเพราะว่ามันจะได้โฟกัสที่เนื้อหานะครับเช่นเหมือนเวลาเราดูหนังพากย์ไทยอะไรพวกนี้ ถ้าเราไม่ดูซับไทยเราตัดซับทิ้งไปเราจะได้โฟกัสกับภาพอะไรพวกนี้เยอะขึ้นนะครับที่จริงก็จะพยายามไม่เปิดซับนะครับตอนที่ดู Fast นะครับสุดท้ายก็แบบเอ้ยเปิดดีกว่านะครับ <laughs> คือแบบ ช่วงเริ่มต้นนะครับชั่วโมงหนังชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวดูไอ้ที่ไม่รู้เรื่องเกินไปนะครับถามว่าผมดูเรื่องเยอะไหมถ้าเปิดซับก็ไม่นะครับ <laughs> ก็อย่างนั้นก็รู้เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็ได้ทั้ง skill การฟังแล้วก็ skill อะไร skill การอ่าน <laughs> ไม่รู้นะครับก็ ดูจบนะครับก็สนุกนะครับรู้สึกว่าการข้อดีของการดูภาคอังกฤษแล้วก็ซับอังกฤษนะครับรู้สึกว่ามันทำให้แบบเป็นความดิบของหนังแบบได้ความดิบของหนังมาเต็มๆนะเพราะว่า หนังปกติมันก็เป็นภาคอังกฤษใช่ไหม ถ้าดูภาคไทยมันก็จะแบบเป็นเสียงพากย์เข้าไปใช่ไหมแต่ถ้าภาคอังกฤษก็คือเป็นสิ่งที่เขาแบบตัวหนังเองมันต้องการจะสื่อให้เราแบบโดยตรงเลยนะครับก็คือแบบไม่ได้ผ่านการพากย์ ทับอะไรประมาณนั้นนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าหนังจริงเขาพากย์ทับหรือเปล่าหรือเขาแบบเอาไมค์อะไรเคยเห็นเนี่ย <laughs> เอาไมค์ห้อยไว้อยู่แบบนั้นผมไม่รู้นะโอเคแต่ว่ารู้สึกว่าแบบแม่ง directly นะครับส่งตรงเข้ามาถึงตัวเราเลยนะครับการดูหนังแบบนั้นก็รู้สึกคูลดีนะรู้สึกเท่ดีแบบดูซับอังกฤษด้วย ดูภาคอังกฤษด้วยเย็ดแค่โคตรเท่อะ นั่งเท่ๆใน Amazon นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าเข้าถึงหนังดีนะครับแบบเข้าถึงสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อกับเราเต็มๆนะครับแล้วก็มันมากนะครับผมไม่เคยดู นะครับแบบเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงเปรียบเทียบว่า ภาคปัจจุบัน ภาคล่าสุดนี่แบบ มันสูญเสียความเป็น Fast ไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับก็เข้าใจเลยครับเพราะว่าภาค3นี่มันมากนะครับเปิดใจดูแล้วโอ้สุดยอดว่ะ ดีจริงๆนะครับก็นี่แหละครับเป็นความรู้สึกที่ ความรู้สึกของการพยายามดูหนัง ภาคอังกฤษแล้วก็ซับอังกฤษนะครับก็เป็นการพยายามพัฒนาตัวเอง ในเรื่องภาษาอังกฤษของผมนะครับตอนนี้ก็พยายามวิ่งละ ไม่เดินละเมื่อก่อนเดินนะครับเดินบ้างหยุดบ้างเดินบ้างหยุดบ้างนะครับอันนี้คือเป็นการเปรียบเทียบนะว่าพยายามเรียน แล้วก็มีหยุดเป็นช่วงๆบ้างนะครับช่วงนี้ก็พยายามจำคำศัพท์ตอนช่วงกลางคืนแล้วก็มีอ่าน Harry Potter ช่วงก่อนนอนด้วยนะเป็น หนังสือภาษาอังกฤษนะครับพยายามทำให้ตัวเองชินกับภาษาอังกฤษแล้วก็มีการนับเลขนะครับเวลาผมนับเลขเวลาผมนั่งสมาธิหรือเวลาวิ่งอะไรพวกนี้แล้วผมชอบนับเลขนะครับเพราะไม่รู้ทำไม ผมจะนับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 something like that นะครับ <laughs> ก็พยายามนับเลขพยายาม ให้เรา think in English นะครับก็คือพยายามคิดเป็นภาษาอังกฤษ ให้มากที่สุดนะครับวันนี้ผมทำข้อสอบเกี่ยวกับคำนวณผมก็พูดเป็นภาษาอังกฤษอยู่3 minus 2 3 divided by something like <laughs> ประมาณนั้นนะครับไอ้นี่มันดูเหมือนเบียวนะแต่ว่ามันเป็นการ force ตัวเองแบบ ทำให้มันเป็นธรรมชาติทำให้เราคิดเป็นภาษาอังกฤษได้ธรรมชาติมากขึ้นนะครับเวลาพูดแล้วพวกนี้จะได้แบบ flow จะ ได้เป็นธรรมชาตินะครับประมาณนี้โอเค โมนะมาโมทุกคนอาจจะคิดว่ามึงโมหรือเปล่าใช่กูโมนะครับผมมาโมโอเคทุกคนขอบคุณมากครับคลิปนี้ โอ้เกือบ10 นาทีพูดได้ไงวะโอเคไปละบ๊ายบาย